วันนี้ผมได้ซื้อเจ้าหมาป่าที่เป็นตัวอีเวนต์ของฮาโลวีนกันนะทุกคน โดยวันนี้เราจะมาเล่นกันโดยการใช้ตัวนี้ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี stat ตามนี้ก็คือหัวใจ 3 ดวง skill check 3 ความเร็วการเคลื่อนที่ 3 stamina 3 stealth 2 และความเร็วการสกัด 3 ซึ่งเรื่องด้านความสามารถของมันก็จะมีหนึ่งความสามารถก็คือ จำนวนดวงจันทร์ที่สูญหายไปทั้งหมด ซึ่งความสามารถนี้จะทำให้คุณนั้นกลายร่างเป็น werewolf ในด่าน Blackout และคุณนั้นจะได้ stamina เพิ่ม 50 นะทุกคน และก็ เราจะมีความเร็วการเดินมั้ง และการวิ่ง movement speed อะ อยู่ที่ 20%นะทุกคน ซึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นมา และที่พิเศษของตัวนี้ก็คือเจ้าหมาป่าตัวนี้นั้น สามารถที่จะเปิดไฟ เอ้ย มันจะมีแบบว่ามันจะสามารถสว่างในชั้น Blackout ได้นะทุกคน ซึ่งพอมันสว่างในชั้น Blackout แล้วเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นสะดวกเป็นอย่างมากที่จะเดินทางในชั้น Blackout อะนะ ซึ่งของที่เราจะใช้ในวันนี้เพื่อที่จะเล่นตัวนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะทุกคนคือ หนึ่งก็คือแว่นขยายนะคน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าความสามารถมันคืออะไรนะทุกคน ซึ่งความสามารถของแว่นขยายก็คือ มันจะสามารถทำให้เราแบบว่าได้น้ำหมึกเยอะขึ้นหลังจากที่เรากด skill check และ skill check ของเราจะลดลงไป 33%จากทั้งหมดนะทุกคน ใช่ครับ มันจะลด skill check เราลงไป 33%นะทุกคน ส่วนอันต่อไปคือเจ้าหมวกคิดนั่นเองครับทุกคน หรือว่า Thinking Cap นะทุกคน ซึ่งหมวกคิดเนี่ย มันจะมีความสามารถที่ดีมากใช่ครับ ซึ่งมันจะสามารถเพิ่มครับทุกคน เพิ่ม skill check ของเราขึ้นมา 40 unit หรือว่า 40 หน่วยนั่นเองครับทุกคน ซึ่งใช่ครับ 40 หน่วยในเกมนี้นั้น น่าจะเป็นช่องมากกว่า ซึ่งช่องแต่ละช่อง มันเล็กมากเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับ Let's go ครับทุกคน โดยในชั้นนี้เราจะเล่นกันอยู่ 3 คนคือหมาป่า และอัศวินและก็ลูอี้ ซึ่งนะทุกคน โดยผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ trinket อะไรกัน โดยในวันนี้เราก็ได้ซื้อของ
สี่
ก็คือ trinket เอ้ยไม่ใช่ของ trinket สิ เราได้ซื้อของที่มันช่วยปฐมพยาบาลเรานะทุกคน ซึ่งของพวกนั้นมันก็จะเป็นพวก bandage แล้วก็ med kit นะคนที่ผมซื้อมา
มีป๊อปปี้ในเซิร์ฟ
ซึ่งใช่ครับ ผมซื้อมันมาแล้วคนซึ่งมันก็จะทำให้แบบว่า ผมดีใจมากเลยนะคน
มีตัวอะไรบ้าง
ซึ่งแน่นอนครับ ในชั้นช่วงชั้นแรกๆเนี่ย คีก็จะไม่ค่อยโหด และคลิปนี้นั้นจะไฮไลท์ไปในด่านของ Blackout ซะส่วนใหญ่ ซึ่งขอบอกเลยนะว่า มันจะไฮไลท์จริงๆครับ เพราะความสามารถของตัวนี้นั้นขึ้นอยู่ในชั้น Blackout หรือว่าชั้นไฟดับนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับ ความเร็วมันอยู่ที่4ดาวอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าความเร็ว4ดาวแล้วความเร็วมันจะปกติคือยังไง
บล็อกเท นนายมาล่อตูดฉันได้ไง
และจากนั้นความเร็วการเดินและความเร็วการเดินธรรมดาก็คือ 17.5 นะคน แล้วก็ความเร็วการวิ่งคือ 27.5 ถ้าเราสมมุติว่าอยู่ในด่าน Blackout แล้วเราเพิ่มไป 20% เนี่ย ผมว่ามันน่าจะเยอะขึ้นแน่ ถ้าจากทั้งหมดนี้ก็ดูแล้วเนี่ย
ชาลีกัน
เราก็จะได้ความเร็วที่แบบว่ามีจำนวนแบบว่าเยอะเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนครับ ผมเดินมาอยู่ดีๆ แล้วเจอชุดสุขภาพแบบนี้
ขอรอ
หมาป่าเนี่ยแหละ จงใจที่จะเก็บมันแน่นอน ซึ่งหมาป่า
คอยคอเดอร์คอยวิ่งช้า
ได้กลิ่นบางอย่าง ได้ยิน ยิน
คอยคอเดอร์คอยวิ่งช้า
ซึ่ง Blackout ในเกมนี้เนี่ย จะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 3 ขึ้นไป และความการเกิดเนี่ย ก็จะเกิดที่โอกาสล้มเหลว ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็น 0.0% อยู่
What the
ดังนั้นโอกาสการเกิดการล้มเหลวนั้น
พี่แดนดี้ขอยังไม่ซื้อ
ก็จะแทบไม่มีเลย และไฟก็จะไม่ดับ ซึ่งใช่ครับ
สีแดง
ไฟก็จะไม่ดับทำให้เราแบบว่า สามารถที่จะแบบว่าเล่นชั้นได้โดยที่ไม่เกิดไฟดับ แต่เมื่อที่ถึงชั้นสูงๆมากเท่าไหร่ ไฟจะยิ่งดับได้มีโอกาสเกิดไฟดับมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับทุกคน โย
ก็วันนี้เป็นวันของจีซันกระดูกแตก
ในชั้นต่อไปหรือว่าชั้นของ
ว้าย
ชั้นที่2ผมได้เจอนายจีซันหรือว่านายกะโหลก เอ้ย ซึ่งจีซันเนี่ย มันเนี่ยก็คือ กระจกแต่งหน้านะ ซึ่งมันน่าจะเคยเป็นกระจกแต่งหน้ามาก่อน
กระจกแตก
ซึ่ง เราต้องคอยอยู่กับมันไว้
มันเดินมาหาผมเองเลย
แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่มี ability คล้ายเคียงกันแต่มันไม่ใช่นะคน ซึ่งมันก็มีชื่อว่า
มีสองตัวด้วยกัน
กอรี่
ราย
กอรี่เนี่ย เป็นตัวที่จะเป็นตัวอีเวนต์ของฮาโลวีนครั้งนี้
คุณสมบัติ
ด้วยวิธีการให้มันแบบว่าอยู่ให้มันอยู่สงบก็คือให้ไอเทมมัน ซึ่งอย่าไปให้ไอเทมตอนที่มันมีหลอดแบบว่าน้อยอยู่ ให้ไอเทมตอนที่หลอดมันใกล้เต็ม เพราะว่าถ้าเราให้ไอเทมหนึ่งครั้งคือมันจะลบให้หมดเลยทุกคนคือ หมายความว่าไงดี คือลบแบบว่า ลบ คือมันจะบอกว่าลดให้หมดเลยนะคนคือ มันจะลดให้หมดหลอดเลยล่ะคือมันจะทำให้เราแบบว่าสะดวกเป็นอย่างมากเลยนะคนที่จะเล่น
ขอทำข้าง
เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาซื้อของเกมเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถย้ายตำแหน่งได้ คือเวลาเราซื้อของตอนเริ่มเกมเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนส่วนใหญ่มากเนี่ย จะโดนจีจี้ขโมย และใช่ครับ พอมันมีเจ้ากอรี่ ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะป่วนมาก
ได้โปรดอย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว
ใช่ พวกกอรี่เนี่ย
อ้าว นะ
มันเนี่ยจะมีความสามารถที่แบบว่าน่าเกลียดเป็นอย่างมากเหมือนกับจีซันแต่ช้ากว่านิดหน่อย แต่ว่า damage ของมันนั้นก็ยังเท่าเดิมเหมือนกับจีซันเลยครับทุกคน
ว้าว
ใช่ครับ มันคือจีซันอัปเกรดนั่นเอง เพราะมันเป็น main character ซึ่งวิธีก็เหมือนกันเลยครับ ให้มันเห็น และถ้าเราอยากเก็บ research จีซันก็ให้มันเห็นไปซะ โยทุกคนดูสิดูท่าหัวของหมาป่าดิทำไมมันแอลแอลเหมือนหมาตกน้ำเลยอะ <laughs> มันหมาตกน้ำเลยอะ
ทุกคนฟังดีๆนะ ได้เร็วกว่า
เมื่อถึงชั้นที่ 3 โอกาสการเกิดไฟดับก็จะมากขึ้นถึง 5% ด้วยกัน
ตุ้ม
Yo yo yo
Baby on เพมาใน
What is this?
Baby on เพมาในยุทนะ
What is this? Yo
but you can't show เฮ้ยดูสเนมิน่า
Yo Yo
Baby on เพมาในยุทนะ
ทำไมมันโกงขนาดนี้วะเนี่ย
but you got it
I love admin this game ฉันชอบแอดมินเกมนี้มาก thank you จริงๆ
No no no
โยโคตรเร็วเลยอะแล้วถ้ากินสบิด
เอสเปรสโซยาซินโยละ เออช่วยล่อไปทางอื่นที
อุ้ยตอนนี้คือมันเห็นผมทั้งเซิร์ฟเลย
เฮ้ยเฮ้ย โซแซน
โยโคตรเร็วเลยอะ
ในเซิร์ฟมีโซแซน
<laughs> ซึ่งใช่ครับ
โดนโซแซนไล่
ความเร็วของเจ้าหมาตัวนี้นั้น เมื่อถึงชั้น
โอ้
Blackout ตามที่ผมอธิบาย
ฉันต้องการคนช่
stamina นั้นจะเพิ่มแบบว่าขึ้น
วย คอยขอคนช่วยเบอร์
50% 50 นะคน
คอยมาอยากโดนเก
และ stamina นั้นจะเพิ่มจาก 50% และเราก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น
โอ้ไม่เอา
20% ความเร็วการวิ่งและความเร็วการเดิน ซึ่งแน่นอนครับ หน้ามันก็เปลี่ยนด้วย
โอ้ได้ไป
กลายเป็นหมาบ้าทันทีเลยครับทุกคน แถมไม่พอยังมีไฟอีก นี่สินะเขาเรียกว่ายัตต้าอัปเกรด
Baby on เพมันเยอะ
ใช่ครับ ทั้งดีกว่ายัตต้า และก็เร็วกว่ายัตต้าอีกด้วย แต่ที่ต้องระวังตัวนี้ก็จะมีอยู่ หลายตัวเลยกูสแคปและหลายตัวต่างๆ ซึ่งใช่ครับ มันเร็วพอที่จะสามารถที่จะทำให้เจ้าโซเนี่ย โซสตาร์เนี่ย งงกับตาได้เลยครับทุกคนคือมันเร็วเป็นมาก
ว่าคอยไปเร็วมาจาก เจ้าไปเร็วมาจากใจ
ซึ่งใช่ครับ ดูความเร็วของมันเนี่ย เร็วมากเลยครับทุกคนดู เพราะว่ามันกระโดดไงครับทุกคน
ผมโคตรพาเร็ว
ใช่ครับ พอมันกระโดดเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นครับทุกคน
มาป่าหิวเนื้อเปล่า
แน่นอนครับ เจ้า werewolf ตัวนี้มันยิ้มแบบว่าน่าเกลียด
ว่าละ ได้โซแซน
แปลกๆเหมือนมันหิวเนื้อหรืออยากกินอะไรบางอย่างอะนะ
หานี่
อ ย่างที่บอกเลยครับ ทุกด่านที่เราจะเจอด่าน Blackout เนี่ย มันจะเป็นสวรรค์ของหมาป่า แต่มันจะเป็นนรกของพวกที่จะไม่มีไฟด้วยคน ดังนั้นก็อย่าลืม ไปหาตัวที่มีไฟมาใช้ด้วย เช่นพวกจำพวกไบนี
ใบนี้
รูดี้ แต่ตัวอีเวนต์พวกนี้เนี่ยที่มันเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะมันจะไม่มีไฟนะทุกคน โดยเฉพาะเจ้าหัวกะโหลกเนี่ยมันจะไม่มีไฟเลย แต่ตัวนี้เนี่ยสิ มันแบบว่าทั้งสว่างทั้งโกง นี่สินะเขาเรียกว่าโกง
ยัตตา
โกงกว่ายัตต้าอีกครับทุกคนดู มันโกงมากครับทุกคนคือฉันไม่เอาโหดกว่ายัตต้ามีไฟโอ้โห คือผมแทบจะบรรยายความแบบว่าโกงของมันไม่ได้เลยครับทุกคน คือผมไม่คิดเลยว่ามันจะโกงขนาดนี้ครับ ดูท่ามันดิครับทุกคนตือตือจือตือจือตือจือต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 ือ
โอเคโซแซนครบ
ตือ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  มันแดนอยู่เลยนะ โคตรตลกอ่ะ อย่างที่บอกเลยครับ ยิ่งชั้นสูงมากเท่าไหร่เนี่ย
What?
ยิ่งมีโอกาสที่จะแบบว่าเจอ Blackout ได้มากขึ้น ซึ่งตอนนี้โอกาสการเจอ Blackout ก็ยังจะเป็น 5% อยู่ ซึ่งโอกาสการเจอ Blackout ก็ยังเท่าเดิม ซึ่งใช่ครับ การเจอ Blackout นั้นมันทำให้ผมรู้สึกดีใจมาก เพราะตัวนี้นั้นมันเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันทั้งดีกว่ายัตต้าและเยี่ยมกว่ายัตต้า quest ก็ง่าย บอกเลยว่าสบายใจได้ โยมาแล้ว
ตุ้ม
โย
เบบี้ย้อนเพล
เปิดร่างออกครับผม ทำไมแอนิเมชันมันทำได้ดีขนาดนี้ ผมยังมีเกาหัวบ้างเลย
มีตัวอะไร
ว่ายตัวอะไรไม่รู้
ว้า
ว่ายบูชา
เองอีกแล้วนะ แล้วทำไมบอทมันไม่ออกเลย
ตัวอะไรไม่รู้เห็น อุ๊ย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 อัศวินรัตติการ
ฮะ
อัศวิน อัศวิน
โอเค อย่างแรกทำเครื่องก่อน คุณหมายถึงผมเห็นคุณเหรอ
โอ๊ยรำคาญ เฮ้ย หมอบานี่นะ มันทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งกับเกมนี้มาก ที่ทำแอนิเมชันตอนขึ้นได้ดีมาก
มันเบบี้ยอนเพมมาในไม่ใช่ว่าจู่ๆไฟดับแล้วมันมีผีอยู่หน้าลิฟต์พอดีนะ
อุ้ยอุ้ยแกอีกแล้วเหรอ แกอีกแล้วเหรอ หยุดได้แล้วนะ สมานปื้ม ที่มันทำเครื่องผมอะไม่ดีแล้วนะ แกมาทำเครื่องฉันได้ยังไงฉันคือหมาป่าสุดที่รักที่หลายคนเขารักฉัน แต่แกนี่นะ อัศวิน ก็มีคนรักแกเหมือนกัน
ว่า
<laughs> โอ้ดูดิ แต่ละตัวในอีเวนต์ฮาโลวีนนี่มันทำให้ผมแปลกเลย บางตัวสีหัวใจ บางตัวเป็นบ้า บางตัวปกติ บางตัวเป็นบ้า บางตัวเป็นโรคประหลาด และบางตัวก็แปลกๆ ในที่สุดความฝันผมก็เป็นจริง มีตัวที่มันวิ่งเร็วในชั้นแบ็คเอาท์สักที
มีโซแซนไหม
มีโซสตาร์เนี่ย มันเห็นผมไปแล้วหนึ่งครั้ง
และโซแซนอยู่ไหนอีก
ผมไม่รู้ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยคือลูอี้ อุ้ยโซเซอร์เตอร์ ตัวนี้ไม่รู้เห็น
บูชา
อย่าบอกนะว่า แมวโซนะ แมวโซนะ แมววิญญาณนะ โย เรามาดูห้อง dark dark กันดีกว่าครับทุกคน เพราะมันมืดเนี่ยทุกคนเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ไม่ มันแปลกที่ว่าคือแบบว่า
คุณ มาเร็วผมเจอเครื่องลู่วิ่งหมาคุณอยากออกกำลังกายไหม
เอ้ยหมานี่สีชอบ
นี่อยากออกกำลังกายไหมแสงสีฟ้าอยู่ตรง
โย
โซแซนเดอร์มันมา
โซแซนเหรอ ผมต้องการ
ไอโซแซนว้ายไอโซแซนเห็นยาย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 
เพลวิ่งอยู่ไหนหมาต้องการด่วน
ยาย
เพราะหมาจะทำเครื่องเร็วจริง
ใกล้ๆโซแซน
โซแซน
โซแซนมันอยู่ในบ้าน ชั้นบน
บ้านชั้นบนเหรอ โอเคมัน
เครื่องลู่วิ่งก็อยู่บนบ้านชั้นบน
โอเคแล้วผมจะไปยังไงแล้วเนี่ย
ใกล้ๆทางออก
คือกราฟิกมันโหลดช้า คืออันนี้ผมก็เลยเผลอ
เครื่องลู่วิ่งอยู่ตรงนี้
โซแซน โซแซน โซแซน
เครื่องลู่วิ่งอยู่กับผม ตัวอะไรอีก
อะไรอีก
ว้า
ขอบคุณมาก
อย่าล่อมา
ว้า
อย่าล่อมาคุณอย่าล่อมาช่วย
ย ผมไม่ได้รอมามันเดินมาเอง
ไปทำสิ
โย่หมาป่าหมาป่ามันจะได้ กิน
No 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 บูชานายจะทำเหรอโอ้ถ้านายไม่ทำก็แล้วไป
เดินกลับไปละ ฉันโชว์ความเร็วให้พวกแกได้เห็น ดูความเร็วของฉันนะ
วิ่งดิ
โคตรขึ้น
เฮ้ยไอหมาป่าน้อยนายเป็นเกย์นะ
ฮะหมายถึงอะไรโยแต่มันกดเยอะมากตั้ง6 อันน่ะ
คนรู้ไหมทำไมอัศวินเหยียบน้ำ ถึงไม่ตาย
ก็เพราะว่ามันใส่รองเท้าไง
ถูกต้องคุณเพิ่งรู้
Yes go โอเคเสร็จสักทีตัวนี้มันวิ่งเร็วแล้วก็เปิด speed boost เต็ม
คุณทำ โคตรเร็วเลย
แต่ไม่เร็วเท่าลูอี้เขา
คุณ ผมมาก่อนคุณได้ไง
โยตัวนี้ปลอดภัยมาก ตลกมากโยรอบนี้ขายของแปลกๆก็เนี่ย แต่ก็นาฬิกาเต็มเลยแต่เราซื้อไม่ได้แฮะ
โนเนี่ยน่าจะ research
คือเหมือนว่าป่ามันน่าจะเป็นตัวเพิ่มโอกาสการเจอแบบว่า blackout มากขึ้นนะ ต่างจากใบนี้ที่ลดโอกาสการเจอเลยอะคุณคือมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอะคุณคือเกมนี้มันแปลกๆนะเนี่ยคือตัวที่มันช่วยทีมได้ดีแต่อันเนี้ยคือตัวที่มันแบบว่าดีกว่าจะช่วยทีม คือช่วยเหลือตนเองเว้ยก็ผมคาดเดาอะคือยิ่งเล่นตัวนี้เยอะนี่มันยิ่งโอกาสการเกิด blackout ยิ่งแบบว่าโคตรเยอะเลย
ฟิน
โยในฟินทำอะไรเนี่ย อย่าเล่นเกมตกปลากับชิมโปใช่ไหม ชิมโปเป็นตัวที่กากที่สุดในเกมเลยนะ โยผมได้กินมาเพิ่มอีกหนึ่งอัน <laughs> โคตรดีเลยหมารอบนี้จะ ผมอุตส่าห์จะทำเครื่องนะพารีลูอี้อ่ะอย่าเดินเข้าไปทำเครื่องนั้นนะอย่านะนั่นคือเครื่องที่มันโดนจูดจ้าบอยู่อย่านะ รอให้ไล่คอนเหนียวไปก่อนชิวๆหรือแกโดนพระ
คาถาไล่ผี วิ่ง วิ่ง วิ่ง
โอเค
เนี่ยมันออกแล้วคาถาไล่ผีพูดวิ่ง3 ครั้ง
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งจ้าหัว โย
Yeah
โอ้
no no ผมขอร้อง
no ฮันแน่คิดนะสิ
เราจะไม่เลือกกันลูอี้ถ้านายตายถือว่านายโง่
<laughs> เอ้ยคนว่าเพื่อนผมเหรอ
ก็ถ้าเขาตายแสดงว่าเขาเลือกเองอะ ผมไม่อยากเลือกนาฬิกาวันนี้ผมจะมาเก็บ research
ไม่วันนี้ผมจะมาเก็บ research ของไร ชั้นที่10ผมรอแดนดี้ขายของดีจนกระทั่งเขาเหมือนจะรู้ว่าเราต้องการอะไรซึ่งใช่ครับพอผมได้ของดีผมก็รู้สึกดีใจทันที
โอ้ย Not ดี
เพราะว่าฉันเมื่อกี้ผมตายเพราะว่ากู๊ปเอ้ย
ฮะกูตายแล้ว
ผมเกือบตายเพราะกู๊ปแล้วครับทุกคนคือมันยืดหดได้แค่นั้นแหละ
ไม่มีเบส
โย่เสียงอะไรวะน่ะ
ละ
โย
หนูและเสียงอะไร
นายที วีเก่า
ทีวีเก่าใส่โฆษณาช่องหนึ่ง
สีเขียวเปิดเพลงเดซีเบล
และไอ้นี่ ใครบอกให้มา
และเปิดเพลงเดซี่เบล
ติดึงติดึงนายทีวีเก่า
นายทีวีเก่า โอ
โอ้
้แล้วเขาไปเดินรับหลังทีวี
ทวินสตอน
โอ้ยทีวีเก่าเดินขึ้นไป
เจอพัมกินสองอัน ในชั้นบน
ใครเก็บสาย jumper หรือเปล่า
ผมเก็บไป
ใครทำอะไรให้มันเห็นตื่น
คนในทีวีเก่าขึ้นมายัง
อ๋อทีวีเก่ากำลังจะฆ่าคนอยู่
แล้วมันขึ้นมายัง
คุณทีวีเก่าเขาจะฆ่าลูอี้
แล้วมันขึ้นมายัง
ขึ้นไปและก็ลงไป
สาว
เจ้าหมารู้สึกดีใจ
มอง
กลัวจนตัวเลื่อนเลยครับทุกคน
เห็น <laughs> คนผมเห็นทีวีเก่าสีแซดลงอะ
เคยซีด
เมื่อมันไปอยู่ตรงกระจกสีม่วงอะสีมันซีดอะ
<laughs> โอ้ยทำไมผมสงสารทีวีเก่าขนาดนี้
คุณจะสงสารทำไม
จุดๆบิดบิดบิดโฆษณาไร้สาระโฆษณาก๊อปคเมดมันกำลังมา
เราไม่รู้แต่ get to the holiday
ซิ่งเลยทันทีครับพอมันมาทางนี้ปุ๊บก็ซิ่งออกทางนี้ผมนี่มันช่าง IQ เยอะจริงๆกินโซดาป๊อป
มัง ไม่เลตซอยดาปอก
เข้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัยดี
เข้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
ตอนนี้คลิปก็ยาวเกือบจะ1 ชั่วโมงแล้ว
ฮะ
โยเปิดพลังงานขึ้นสูงสุด <laughs> ทำไมแอนิเมชั่นเลย เจ้าหมาจะเป็นคนอาสาช่วยเหลือเองตัวอะไร
อย่าล่อมัน
โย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 ลูอี้โดนลูอี้ไล่ลูอี้โดนลูอี้ไล่
No no
ใครโดนเห็น
คอยก็โดนเห็น
ใครไม่รู้ใครไม่รู้มาโยโยมาทั้งเซิร์ฟเลย
ช่วยด้วย
โอ้ยคอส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 เห็นใครคอสเห็นใครผมตอนนี้โดนลูอี้ไล่
คอสโมเห็นผม และผมกำลังจะโดนคอส
มิกบลู
ตับหลังผม
ซาฮูเฮ้ยผมเห็นพัมกินด้วย เจ้าหมา
โอ้ทำไมตาคุณเหมือนดมกัญชา50 เม็ดอะ
ไม่ตาผมเป็นเลข0 ที่ยาวนิดนึงมันยืดได้
ตาคุณดม ตาคุณเหมือนคุณกำลังดมกัญชา50 เม็ดอยู่
เหมือนคนบ้ามากกว่า
ก็ใช่ไงเขาดมกัญชา
เหมือนยับตาล่างทวิตเต็ดมากเลย แค่อัปเกรดเท่านั้นนิดหน่อย ซึ่งแน่นอนครับโอกาสการเกิด blackout ณปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถดูตอนทำเครื่องได้เพราะว่ามันจะแบบว่าไปบังปุ่มหยุดสกัดนะเวลาเราเล่นในมือถือนั่นแหละ
เออคุณนั่นเครื่องผม นั่นเครื่องผมนะ
ช่วยไง
โอ้โหบวก2เองไงฮะ
ซึ่งตอนนี้ความเกิดการเกิดว่าไฟดับเนี่ยก็คือ 20%
คุณเป็นบ้าอะไร
21% ครับทุกคนซึ่งใช่ครับ ยิ่งมันเยอะก็ยิ่งโอกาสเกิดเยอะครับ
คุณเป็นบ้าอะไร
ซึ่งแน่นอนครับ
ว้าย
โอกาสติดลบนี่มันจะเยอะเยอะเยอะจริงๆครับ
ผมเป็นหมาป่าวิ่ง
ซึ่งแน่นอนครับ ม้าป่ามันเร็วอยู่แล้วดังนั้นในชั้น blackout มันก็สบายใจ
คุณรอผมก่อน
ซึ่งบริเวณนี้ก็เหมือนจะเป็นสวรรค์แห่งเครื่องเลยแหละ ซึ่งก็ระวังแล้วกันนะ
ว่ามีคนมาส่องเด็ก
ว้าย โยลูอี้ ให้มันมาทางผมทั้งหมดโอเค แล้วก็กินป๊อป
งั้นผมจะทำเครื่อง
เฮ้ย ไม่ได้
ก็คุณทำเครื่องผม ผมก็ต้องทำเครื่อง
ผมยังให้คุณเคลียร์เครื่องให้ผมเลย ทำไมผมถึงทำไม่ได้ล่ะ โอเค
โอ้ย
ฮึบชึบ
<laughs> แล้วจะไปให้มันเห็นทำไม
ก็มันเดินมา เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอเคปลอดภัยมาก
ชุบชุบ
ฮัชูเอฟ เสร็จโจรและหมาป่า ก็การทดลองแล้วก็ทดลองเล่นตัวนี้ซึ่งมันถือว่าผลตอบรับได้ดีจริงๆ
มั้ง
ซึ่งแน่นอนครับ เกมนี้ง่ายเป็นอย่างมากครับทุกคน
เครื่องเสร็จละ ทำไมเครื่องมันอยู่ฝั่งนี้ตลอดเลย
<laughs>
<laughs> ว้าย ว้าว
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปละ ถือว่าเป็นการทดลองแล้วกัน ซึ่งแน่นอนครับ ดูสิ คือมันแบบว่าโคตรจะโหดเลยก็ว่าได้ คือทั้งเก่งทั้งกาจแล้วก็ทั้งโหดเหมือนกันนะ
ฮะทั้งกิ่งทั้งกาบ ปุตะขอนแก่นวันทูที
โอเค เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันนะทุกคนก็นะคน เราก็ได้เล่นกันทุกคนถึงว่าชั้นที่11ซึ่ง ถือว่ามันดีมากเลยครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเขาก็
มีคนตาย
มีคนตายแล้วครับ
เสร็จยัง
เดี๋ยวเราไปหาที่ตายกัน มา อยู่ไหน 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 เดี๋ยวเราไปตายกัน อยู่ไหน อยู่ไหน มาผีผีผี
Come on, come on, baby.
เดี๋ยวเรา reset ก่อน ก็สำหรับใครนะคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำกันต่อนะคนกับการเล่นเจ้าหมาป่า
เจ็ด
ซึ่งถือว่ามันดีเป็นอย่างมากเดี๋ยวผมลองทดสอบเล่นเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับ เจ้าหมาป่าดีเป็นอย่างมาก แล้วก็ goal ตัวสุดท้ายก็จะมีตัวนี้ครับทุกคน ซึ่งแน่นอนครับ
โคโม
goal หรือว่าเป้าหมายของเราทุกคน
วัว
ซึ่งใช่ครับ ตอนนี้ก็มีเวลาถึง เมื่อเราดูแล้วนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่15ซึ่งเกมอัปเดตวันฮาโลวีนวันที่11ซึ่งถ้าเรานับแล้วเราเพิ่งใช้เวลา4วันเพื่อผสมตัวละครทั้ง3ตัว ซึ่งตอนนี้เราก็ขาดแค่ตัวเดียวแล้วครับทุกคน ซึ่งสิ่งที่ต้องการก็จะมีฟักทอง 3,000 และ Research Twisted Gourdy ซึ่งแน่นอนครับ มันจะการันตีออกในชั้นที่20หรือว่าชั้นที่แบบว่าอยู่ในช่วงแบบว่า ที่มันจะหาง่ายมากเลยครับทุกคน ก็ใช่ครับ แน่นอนครับ ถึงเราจะสามารถหามันได้ซึ่งแน่นอนใช่ เราได้ research เจ้า Soul Server ได้ครบแล้วซึ่งของที่เราได้คืออะไรเนี่ย เปิดดูใหม่อีกรอบนึงไม่เจอแฮะ มันน่าจะอยู่ในนี้ ดาบแห่งวิญญาณเมื่อ Twisted สร้างความเสียหายของเขาจะความเร็วลดลง 15% เป็นเวลา 30 วินาที ซึ่งถือว่ามันก็ตรงกับ Soul Server ที่วิ่งช้าอยู่ ซึ่งก็ดีเหมือนกัน อ่ะล่ะตอนนี้เรายัง research ไม่ครบอีก เจ้าหมาล่ะ เจ้าหมาครบยัง เจ้าหมาครบยัง เหมือนก็ยังไม่ครบนะ 20-40% อยู่ อ่ะล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แล้วก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะถ่ายอีก แต่ก็อาจจะช้านิดหน่อย เพราะเราจะถ่าย2คลิปนะทุกคนในวันพรุ่งนี้แหละ แต่สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคนก็อย่าลืมกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ